ดอกไม้สวยมาก สวยมากเลยค่ะเพื่อน
เออ สวยมากเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเค โอ้โห ตกทางน้ำ
มีน้ำตกด้วยเหรอ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท อุดรธานี 3072 อีก 5 กิโลเมตร เลี้ยวซ้าย
ให้มันนอนขังไว้ในห้อง มันลืมเลย อีดอก ขังลืม
เลี้ยวซ้าย ใส่นี่
เออ
วะ
โอ้ มาหา
อ๋อ ฟืน ลุง ที่จริงลุงเลี้ยวเข้าทางเมื่อกี้ก็ได้
แม่น ทางกันรถคันนั้นมาเนาะ
เอาใหม่
โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดานะเธอเอง
เนี่ย
นี่
ถ่ายให้มิ้นดูหน่อย
งามอยู่
ติดต่อมิ้นใหม่ ติดต่อมิ้นใหม่
อุ้ย มีบอลลูนด้วย อุ้ย สวยอยู่เด้
มีพื้นที่จะปลูกให้บีมดูแล
อุ้ย อุ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีดอกไม้ ไม่ เขาก็ทำเป็นสวนนั่นแหละ
เอามาตะกี้เข้าไปตะพูฝนลมเนาะ
เออ
นี่ไง
ครับ
เขาเพิ่งทำใหม่มั้ง
เขามี อ่ะ ถ่ายรูป โอ้ย มีแต่คนงามๆ พุ่นแล้ว อ่ะ บีม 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 อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย <laughs> ไปกัน
ถ่ายรูปวะ ถ่ายรูปวะ
บ่ บ่
เสือ เสือ ต้องเสือ เช่าร่ม 20
เออ เอาร่มด้วย
ไม่เอาอะ
เอาเหรอ หมวก เออ เราอยากได้หมวกพอดีเลย เออ อยากได้หมวกอ่ะ กี่บาท
50 ห้าคน ไป200อ๋อ
เอาน้องด้วย
เท่ากับคนร้านนั้นแหละ มันมีส่วนลด10 บาท นี่ซื้อดอกไม้ไหม
อุมงกุฎดอกไม้บิมเออเนี่ยสวยอ่ะ
40 บาท
เนี่ยชมพูอ่ะ
นี่อันดอกไม้นั่นน่ะ
เนี่ยจะมาสีม่วงสวยอะ
นี่อยากได้ที่มันเป็นช่อ
หนูจะซื้อไปไหนคะหญิง
ถ้าซื้อให้แม่สิแจกันเหรอ
อืมไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยสวยอ่ะ ใกล้ๆบ้านเอง
ใช่
ภูไฟลมยังไกลกว่าอีก
ไปรวมยังไกลไกลไม่พอขึ้นเขาอีกนะ
เออ
แต่ก็สวยนะ ตอนนั้นน่ะ
เราต้องแลกคูปองนะคะ คนละ50 บาท
นะคะ ถ้าออเดอร์น้ำเริ่มเยอะแล้วนะงดปั่นก่อนนะ เขียนป้ายงดเมนูปั่นก่อนก็ได้ถ้าเริ่มทำไม่ทัน
อืม แล้วก็แยกย้ายกันนะคะหญิง
เออ
เฮ้ยเราไม่เราเดินไปตามเขานั่นแหละ บีม เด็ด โอ้สวยอ่ะ
ไม่ต้องไปถึงโคราชนะบีม
ไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่นะ
ไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่นะ
เดี๋ยวนี่ดอกอะไรเนี่ย นี่เราลงตรงนี้ด้วยค่ะ
เราเดินไปให้สุดก่อนไปดูสวนทานตะวันก่อน แล้วค่อยเดินกลับมา
โอ้ เดี๋ยวค่อยสิลงไปถ่ายรูป
<laughs> โอ้โหเยอะแยะเลยดอกไม้
สวยอ่ะสวยอ่ะสวย หนึ่งสองสามโอ้โดดไม่ได้หรอกอันนั้น เก็บ
อายก เนี่ย
เดี๋ยวอะ
อยู่สวน ทานตะวันเนี่ย
อุ้ยอะไรกับทานตะวันทานตะวันมันไม่สวย
นี่
ดอกไม้สวยมากสวยมากเลยค่ะเพื่อน เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สวนแบงค์เบญจมาศนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ โอ้ยลม คนเยอะมากนะคะ นักท่องเที่ยว ดอกอะไรชื่อดอกอะไรอะ
เขาน่าจะมีป้ายบอกนะ
ไม่ได้ดูชื่อ มานี่มานี่มูซูนน่ะ มานี่มานี่ บีมาหาแม่พากันมานี่ <laughs> นี่ส่งเดินเข้าไปนั่นนี่มันสูงอันนี้มันต่ำ มานี่เร็วมานี่ อ่ะ อุ้ยสวยจังเลยค่ะ คนนะคะไม่ใช่ดอกไม้ <laughs> เอาก็คนสวยไงคะ <laughs> โอ้ย
หนวดแมว
นมแมว
หนวดแมว
อุ้ยสวยอ่ะ
เคยขึ้นอยู่หน้าบ้านเราอ่ะ
เออ
เขามีแม่ขายปะ
มีอุ้ยแม่ก็เคยปลูกไม่ใช่เหรอ
พากันยืนเรียงแถวเลยค่ะอาหารหน้ามาหาแม่เอาอันไม้ไปโน่นมาอยู่หน้าพี่มิวโอ้ยอยู่หน้าน้องมิว เออ โอ้ยจะแมนมีแต่ผู้งามๆอ่ะบีมาฟังนี่ เออจะแมนงามโอ้ยสวยจ้าสวยค่ะ ไปเดินไป
สวยครับผลผลิต
เปิดน้ำมาเปียกเลยนะ
โอ้ยเปิดแล้วลูก
ส่งเอาถ่ายคลิปไปใครนะ เราจะเดินถ่ายดอกมัน สุดเลย
อย่างนี้ โอเค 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 หอมไหม
ไม่หอม มันไม่แท้มั้งโอ้มันไม่ใช่เมืองนอกป่ะ ไม่มีกลิ่นหอมเลย
สีสวยเฉย
ไม่แต่ของไง มันอาจจะไม่ใช่ลาเวนเดอร์ก็ได้ ว่าไม่ใช่ลาเวนเดอร์ดอก
หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สวยอ่ะเอ้ย สวยสวยสวยไอ้ยา แจ๋วเลย
มันจะงอกป่ะวันเนี้ย
ไม่ มันจะแห้งแล้วก็โรยลง แล้วครับเม็ดมันไปปลูก
ไม่เม็ดเนี่ย ถ้าเรา ใส่ถุงเป๋าเก๋งไปเนี่ยมันจะงอกป่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงต้องไปตากแห้งอีกว่ะ
มันแห้งแล้ว จะเดินจะไล่วิดีโอตาม
ใช่ใช่ อัดอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปข้างหน้าตรงนู้น สต็อป สต็อปเลย ข้างหน้าพู้น
เออ
พอ พอแล้วอยู่ เปียกน้ำ เปื้อนเสื้อเบิดละ โอ้ อุ้ย
สีขาว สีขาว งามดี ได้แสงอะ
นี่สีขาวนี่
สีขาว อ่ะ ข้างหน้านี่ ข้างหน้านี่
เออ เออ เอาถ่ายไปนะ อุ้ย ต้นเนี้ยสวยมากเลย
หนึ่ง สอง เออ สวยมากเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเค
หิวข้าว
โอ้โห เดี๋ยวจะฝั่งนี้มั่ง เผื่อแสงมันได้อีก เออ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย เอา เออ นี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง มองหน้าขึ้นมา เออ เออ โอ้ เราลองมา
รู้ไหม
สวยมาก สวยมาก
ไปซื้อนมกัน ซื้อนม ซื้อนม